ตักนี้ก็จะเต็มแล้วครับ อีกหนึ่งตักครับอีกหนึ่งตัก เจ้ามาร์คที ขีดหนึ่ง โกปิโก้ เอช เจ ร้อยยี่สิบครับคันนี้ ให้สัญญาณออกมาแล้วครับ จะรอดหรือไม่รอดครับคันนี้ รอบเร็วนะครับคันนี้ จะไหวไหม ไหวไหม เรียบร้อย <laughs> รอบเร็วก็อย่างนี้เลยครับ ถอนต่อครับ เดี๋ยวยังไงครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวบ่คือ รอแมคโครครับรอแมคโคร